ครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นองุ่นสายพันธุ์ออกง่ายได้ยินอ้ายเพิ่นว่าบ่ต้องสะสมนะครับมื้อนี้บ่าวสีมาอยู่ที่ไร่องุ่นเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนะครับพี่น้องครับ มาขอความรู้จากอ้ายสายันไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับอ้ายสายันเพิ่นเป็นเจ้าของไร่เจริญทรัพย์นะครับมีประสบการณ์ค่อนข้างหลายในการเฮ็ดองุ่นมื้อนี้เพิ่นสิเอาความรู้มาฝากเฮานะครับพอดีเพิ่นมานำกันล่ะ <laughs> ครับสวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้ายสายันเจ้าของไร่องุ่นเจริญทรัพย์
มื้อนี้สิมาบอก จะมาพูดถึงการองุ่นออกลูกไม่ออกลูก
ครับ
ต้องสะสมอาหารแบบใดยังไงใช่ไหม
ครับอ้าย
ทุกวันเนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์ สายพันธุ์ที่มาใหม่ๆ พวกนี้แทบไม่ต้องสะสมอาหารน่ะ
แต่โบอ้าย
แค่ว่าปลูกให้เขากิ่งเขาเต็มข้าง
ครับ
แล้วก็ แบบว่ามือใหม่ที่ไม่เป็นเลยก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาที่เขาบอกนะก็ออก แต่ว่าแปลงนี้มันไม่ได้สะสมอาหาร ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพราะว่าเพลี้ยไฟมันเข้าทำลาย
เคยเกิดวิกฤตมาก่อนหน้านี้แล้ว
เพราะว่ามันปลูกมาปลูกที่หลังเขา แล้วบัดทีนี้มันมีแปลงไงสองข้างนี่ขนาบ มันเอาเพลี้ยไฟไม่อยู่ เพราะว่าฉีดตรงนี้ เพลี้ยทางนั้นก็ปลิวมา ทางนี้ก็ปลิวมา มันเขาทำลายเลย ปล่อยเลย
ผมว่ามันได้สิตัดถิ่มเบิดเด้ มันมุนแฮงเด้แปลงนี้ครับ
<laughs> แล้วบัดทีนี้ก็ปล่อยเลย บัดทีนี้ก็เริ่มเพิ่งจะมาตัดแต่งกิ่ง บัดทีนี้ก็สิก็เลี้ยงใส่พร้อมกันนะ
ครับ
เนี่ย พันธุ์พวกไวกิ้งเนี่ย เห็นไหมนี่ออก
ใช่
เห็นไหมนี่
ตัวนี้สอบถามหน่อยครับ ได้สะสมอาหารบ่จริงๆ แล้ว
บ่ได้สะสมอาหาร แปลงนี้ไม่ได้สะสมอาหารเลย ปล่อยเลย คือว่าตัดเอากิ่งมัน ตัดแต่งกิ่ง คือว่าตัดทิ้งให้มันเขาออกใหม่ กะว่าสิเอาตาไว้แต่เสียบตัวยังเนี่ย แต่มันก็ออกมาเห็นบ่เนี่ย
ครับ
นี่ใบขนุนอย่างเงี้ย
โอ้ อุ้ย อ้าย ดอกคือสมบูรณ์แท้
<laughs>
นี่อ้าย ดอกมีแต่บักใหญ่ๆ เลย
เออ
ตัวนี้ออกเอง
ออกเอง
โดยบ่ต้องสะสมอาหาร
บ่ต้องสะสมอาหาร ไม่ได้สะสมอาหาร
เพียงแต่เฮาตัด
เออ ตัดแต่งกิ่งไปธรรมดาเนี่ย ลิลลี่นี่ นี่ก็ออก
พอ 10 เดือนนะบ่ดูพี่ พอบ่
ปลูกมาหั่นบ่
ครับ
ประมาณนั่นแหละ
ตัวนี้มันสิเกิดโรคเนาะตอนนั้น
เออ ก็คือว่าปลูกแล้วก็มันเอาลูกไม่ได้ คือปล่อยทิ้งเลย แล้วแต่ตามมีตามเกิด แค่หดน้ำไว้ บ่ได้ฉีดยุกฉีดยาหรอก ไม่ได้เอาเลย มันฉีดไม่อยู่
โอ้ แล้วก็ฮอดเวลาที่กิ่งมันเริ่มแก่แล้ว
เออ
เฮาก็มาตัด
ตัดแต่งกิ่งใหม่
นี่
เออ
ก็เฮ็ดตามรูปแบบคือจั่งอย่างอื่นเฮ็ด
ใช่ เออ
โอ้โห
เห็นบ่ มันดูเหมือนมันจะไม่เต็มข้างแปลงเนี่ย เออ
โอ้
มันจะไม่เต็ม แต่มันออกดอก มันเป็นสายพันธุ์ง่ายไง สายพันธุ์ที่มันออกง่ายๆ
อ้ายเขาบอกผมฟังเนี่ย ผมมาฮอดจุดนี้แล้วครับ นี่ มันมีดอกหนึ่งดอก แล้วก็มีดอกออกฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยนี่ เอาไว้ได้อยู่ปะนี่ ดอกที่เนี่ยนี่ นั่นล่ะครับ
ตัวนี้มันเป็นมือมันนะ
บ่แม่นดอกว่าอ้าย
บ่ แต่มันก็เอาไว้ได้
ก็มีหน่วยคือกันบ่
เออ มีก็เอา บ่มีมันก็แล้วแต่ เดี๋ยวเขา พัฒนาของเขาเอง ถ้าเขาสมบูรณ์แข็งแรง เขาก็อาจจะติดได้ หรือเขาอาจจะร่วงได้
โอ้ จ่งไว้ก็ได้
เออ จ่งไว้น่ะ ถ้าเห็นก็ต้องจ่งไว้ก่อนนั่นแหละ
โอ้ บุ้ย ดอกครับพี่น้องครับ เนี่ย ที่อยู่ในมือเนี่ยนะ ถ้าเห็นก็คือจ่งไว้ก่อน
จ่งไว้ก่อน เออ จ่งไว้ก่อน โอ้ ถ้าเห็นเป็นดอกเขาก็ต้องจ่งไว้ก่อน
บัดแต่มันเป็นดอกจ่งไว้เบิดเลย
เออ จ่งไว้เบิดเลย
ส่วนที่เขาสิสมบูรณ์
ถ้าว่ามันเลี้ยง <laughs> ถ้าว่ามันเลี้ยงได้ ถ้ามันออกดกเกิน เฮาก็บ่ต้องเอานะ
ช่วงนี้ต้องเฮ็ดจั่งใดกับเพิ่นเนี่ยอ้าย อย่างเช่นว่า ป้องกันโรคแมลงตัวใดเนี่ย ถ้าเพิ่นดอกจูมๆ
ตัวนี้ก็เพลี้ยไฟคือเก่าแหละ
เนี่ย
เพลี้ยไฟ เชื้อรา แล้วเฮาก็ใช้ยายืด พวกฮอร์โมน แคลเซียม
จิบปลาคูเข้าไป
เออ จิบปลาคู
จิบปลาคูยืด
ค่อยๆ ช่วงนี้ขยายลูก ขยายช่อ
3 ซีซีบ่อ้าย
ใช่
3 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร
ซีซีหนึ่ง 2 ซีซีพอ แต่มันเป็นพันธุ์เนี่ย ถ้า
อ๋อ ถ้าเป็นพันธุ์ออกง่ายนี่แค่ซีซีถึง 2 ซีซี
จะไปใส่เยอะไม่ได้ เดี๋ยวเกินไป
มันสิงอสิง่องคือเขาว่าหั่นบ่
เออ
โอ้ มาเบิ่ง
ถ้ามันบ่ขยาย ถ้ามันแน่นเฮา เดี๋ยวเขาค่อยซอยเอาก็ได้
ครับ
เออ
ปลอดภัยกว่า
เออ
เนี่ย นี่ สองแปลงนี่นะครับ
สองแปลงนี่นะ มันปลูกทีหลัง
เกิดปัญหา
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอนุตานี่ โอ้ ออกแต่
ออกคือกันบ่ครับ อนุตา
อนุตานี่แฮงง่ายกว่าหมู่ที่สุด นี่ดูต้นนี่ <laughs> ต้นท่อตะเกียบนี่ได้นี่ดู
น้อยแฮงเนาะ
เออ
ออกบ่
ดู จะเบิ่งต้นนะ
บ่ท่อฮอดนิ้วก้อยผม
เออ นี่อนุตาสองต้นนี่ นี่ดู
โอ้ นี่เป็นจังได๋บัดนี้ คุณภาพ
เบิ่งติล่ะ ออกทุกกิ่ง
อุ้ย แต่
ออกทุกดอก ออกทุกกิ่งอ่ะ กิ่งเลยตัดหม่องไหนออกหม่องหั้นน่ะ อนุตา
โอ้ อนุตา
เออ
ตัวนี้ก็บ่ได้สะสมคือกัน
มันหวานหอมอร่อยเหมือนกันนะ อนุตา ไม่ใช่ว่าขี้ร้ายนะ สวยนะ
โอ้ย ตัวผม
เออ สีชมพูสวยนะ ไม่ธรรมดานะ
เออ อนุตาอีกตัวล่ะ
อนุตา
เอาหยังคือสิออกโพดออกเหลือ แต่บ่ได้สะสมอาหาร
บ่ได้สะสมอาหาร มื้อนี้ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดานี่แหละ
โถ ใส่ปุ๋ย 15 15 ธรรมดาเท่านั้น
เออ กิ่งแก่แล้วมันคือว่าปล่อยถิ่มไปเลยอ่ะ มันดูมันบ่เต็มข้าง มันเพลี้ยไฟมันทำลาย
เนาะครับเนาะ
เพลี้ยไฟเขาเยอะแปลงนี้
ครับ บ่เต็มข้าง ถือว่ามันมีกิ่งบ่หลาย แต่ว่ามันออกดอกทั่วถึงกัน
ออก คือทุกมื้อนี่บ่ต้องไปกังวลว่าปลูกแล้วสะสมอาหารไม่เป็นอะไรยังไง ไม่เกี่ยว แค่ว่าเฮาเลือกสายพันธุ์ที่มันออกง่าย มันก็ได้แล้ว บ่ต้องไป เฮาตัดกังวล ความกังวลที่ว่าต้องสะสมอาหาร ต้องเลี้ยงกิ่งแบบนั้นแบบนี้ ว่าจะมันไม่ออก มันไม่จำเป็นหรอกทุกวันนี้ มันออก
มันสมควรสิมีองค์ความรู้ในรูปแบบใหม่แล้ว
เออ
บ่แม่นคือแต่เก่าว่าต้องเฮ็ดยาก เฮ็ดยาก บ่แม่นแล้ว
เออ
อ๋อ
มันจะออกไม่ออก มันทุกวันนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการสะสมอาหารแล้ว มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แล้วตอนเนี้ย
โอ้
สายพันธุ์ออกง่ายก็คือออกแล้วบัดทีนี้เออ
ครับ
มันโลกมันเปลี่ยนแปลงแล้ว มันเปลี่ยนแล้ว
ครับ มันเปลี่ยนอีหลี
แปลก
อีหลี
เออ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เออ
ผมบ่คิดได้ว่า
องุ่นนี่แต่ก่อนนี่ต้องเลี้ยงให้เป็น ต้องสะสมให้เป็น ต้องใช้ปุ๋ยใส่ยาให้เป็น แต่ว่าทุกมื้อนี่มันไม่ใช่แล้ว แค่ว่าจะเลือกสายพันธุ์ให้ถูกก็ออกแล้ว เนี่ย ดูดิ ไม่ได้สะสมอาหารเลย คือนี่คือว่าแปลงสองแปลงนี่คือปล่อยทิ้งเลย ปล่อยมันกินไปเลยตามใจ มันเอาบ่อยู่แล้วไง
แล้วดอกออกมามีแต่แบบ
บัดนี้เฮาก็มาตัดแต่งกิ่งรีเซ็ตใหม่ปุ๊บ เฮาก็ฉีดยาอัดใหม่บัดทีนี้ นั่นก็ออกมา มันก็ออกมาเองมัน เนี่ย
โอ้
เออ
สายพันธุ์ปลูกง่ายหน่อยเนาะ
เอาไปสะสมเหมือนสูตรข่อยบ่ โอ้ย เลี้ยงลูกบ่ไหว นิ่มหมด
โอ้ ถ้าเพิ่นบ่ เป็นเคล็ดลับเนาะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นโดนโรคระบาด หรือเพิ่นบ่แข็งแรง ก็บ่ต้องสะสม ให้ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
กิ่งแก่ตัดบัดตานี้
เออ กิ่งแก่แล้วก็ตัด
เน้นไว้เทื่อ 15 15 15
ใช่
เลี้ยงเพิ่นไว้
รดน้ำไว้ เออ รดน้ำไว้พอ ใส่ 15 ไว้ก็ได้
บ่ต้องไปเร่งเพิ่น ถ้าเร่งเพิ่นอาจจะเลี้ยงลูกบ่ไหวแล้วก็นิ่ม
เออ เออ
โอ้ย เป็นความรู้แบบ
มันกิ่งมันหน่อยนะ เจ้าจะไปออกทุก คืออนุตาต้นที่เห็นน่ะ ถ้าจะเอาไว้ ถ้าให้เลี้ยงหมดน่ะ ไม่ได้นั่นน่ะ ยังไงก็นิ่ม มันเลี้ยงไม่ไหวดอก ตามจริงก็ต้องตัดทิ้ง
หลายเกิน หลายเกิน
นี่แหละ มันเป็นพันธุ์ที่ออกง่ายไง
ครับ
มันก็เลยออก มันบ่ได้จำเป็นต้องไปสะสมอาหารอย่างนั้นอย่างนี้ ใส่ 8 24 10 อะไร อุ้ย บ่ได้ไปเกี่ยว คู่มื้อนี่เลือกสายพันธุ์ให้มันถูก
ตามความเหมาะสมของเจ้าของ
เออ
ถ้าอยากมักพันธุ์หนัก S48 นิ้วมือแม่มด ก็ต้องอาจจะมีการสะสมกันแน่
ออริจินอล
ออริจินอลนี่คือหยังไง
อ๋อ มันเป็นพันธุ์มาใหม่อีกอะ กำลังเริ่มปลูกเนี่ย กำลัง
นี่บ่
เออ ออริจินอล
พอดีผมก็อยากเห็นคือกัน ออริจินอลนะติ
เออ
เออ แม่นออริจินอล อิหยังเนาะ สีแดงๆ เนาะ
เออ เออ แต่ออกดีกันนะเนี่ย เนี่ย แต่ว่ายังไม่เคยเห็นลูกเขาดอกเนี่ย
ครับ
เพิ่งจะเอามา แถวนี้คือว่าสายพันธุ์นี่มาใหม่ๆ สายพันธุ์สั่งมาใหม่ๆ เลยมาปลูกเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันโดนไอ้เพลี้ยไฟทำลาย
เพลี้ยไฟเล่น ผมเข้ามาผมจนบ่ถ่ายจักเทื่อ วางย่างกายไปเลย
<laughs> วันนี้เขาก็เลยมาตัดแต่งกิ่งใหม่แล้วนี่
บ่คิดว่าสิฟื้นคืนชีพ ว่าอ้ายต้องตัดออกเบิดแน่นอน
เดี๋ยวจักหน่อยอีกมีดหน้าสองมีดมันก็เต็มอีกแล้วนี่ เต็มข้างแล้ว
เพลี้ยไฟร้ายก็จริงแต่ว่าพอฮอดระยะเวลาที่มันเอาได้
เออ
เฮาก็ตัดแต่ง
ขอให้มันมีกิ่งเถอะ
ขอให้มีกิ่ง
เออ
อย่าถิ่ม เลี้ยงน้ำกับใส่ปุ๋ย 15 15 15 ไว้
ตัดแต่งกิ่งใหม่อีก เดี๋ยวมันก็แตกยอดมาใหม่ อ๋อ แฮงงามกว่าเก่า ดูอุ้มมีด ไอ้พันธุ์นี่ออกดกอันนี้
ออริจินอล
นี่มันสายแค่นี้มึงนี่ นี่ อู้ ออกทุกกิ่งเลย
โอ้ นี่ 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 นี่
เห็นไหมเนี่ย หยอดแสงไหม
มันสิย้อนแสงแหน่หน่อย มันเป็นครึ้มแดดครึ้มฝนนะครับ ฝนก็ตกนำ ครึ้มก็ครึ้มนำ
ก็ถือว่าโอเค
โอ้ย กิ่งท่อตะเกียบก็มีน้อยๆ มันโดนทำลายหลาย บ่ต้องถิ่มเด้อพี่น้อง ถ้าเห็นลักษณะแนวนี้
เออ
ให้กำลังใจพี่น้องมือใหม่ทุกคนที่เฮ็ดองุ่น ฟังอ้ายลาวเว้ามื้อนี้ก็กระจ่างได้หลายเรื่อง สามารถเอาไปต่อยอดในสวนองุ่นของเจ้าของได้ ผู้ใดเคยเจอปัญหาแนวนี้บ่ต้องห่วง
เออ
ฟังไว้ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีหลาย
มันออกดอกออกหยัง
นะ เออ จังซี่ล่ะครับ
เฮาก็เลี้ยงต่อไป องุ่นเฮามันตัดแต่งกิ่งได้ มันยาก
ชัดเจน ชัดเจนอ้าย ชัดเจน เอา มาตานี่มื้อนี้ได้ความรู้เต็ม เดี๋ยวบ่เกินเดือนมาอีกแน่นอน มาขอความรู้พี่น้องกดติดตามไว้เด้อ ไร่องุ่นเจริญทรัพย์ เบอร์โทรบ่าวสีขึ้นไว้ให้แต่ต้นคลิปแล้ว สามารถย้อนไปเบิ่งได้นะครับ โอเค มื้อนี้สมมาพาควรแก่เวลา ขอบคุณหลายๆ ที่ให้ความรู้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ โชคดีโชคดี